โปรแกรมที่เราได้เขียนกันมาเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งโปรแกรมเล็กๆนะฮะสัก 20-30 บรรทัดนะครับแล้วก็เขียนมาเรื่อยๆก็จะเห็นว่าโปรแกรมก็มีประเภทแบบ เกือบ100 บรรทัดก็มีนะครับ ระหว่างการเขียนโปรแกรมไปเนี่ยนะครับโปรแกรมยิ่งรู้สึกว่ายาวเนี่ยนะครับ หรือจำนวนบรรทัดเยอะๆเนี่ยนะฮะในที่อยู่ใน method main เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่า มันเริ่มมีอะไรบางอย่างแปลกๆนะตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยชุดคำสั่งกลุ่มคำสั่งมันซ้ำนะครับแต่เราก็ต้องเขียนซ้ำนะเพราะว่าเราทำเป็นวงวนไม่ได้นะครับเราต้องการเรียกแค่2ครั้งแล้วแต่ละครั้งเนี่ย มันอยู่คนละที่กันนะครับ มันมีแนวทางหนึ่งนะครับในการแยกโปรแกรมใหญ่ๆ นะออกเป็นส่วนของโปรแกรมย่อยๆ นะครับในบางภาษาก็เรียกว่าเป็นโปรแกรมย่อยนะบางภาษาก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชัน ในกรณีของ Java เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเราจะแบ่งโปรแกรมหนึ่งๆนะครับออกเป็นหลายๆ method ที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับเราใช้กันมาตลอดก็คือ method main นะ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าเราแบ่งโปรแกรมของเราเนี่ยนะครับออกเป็นหลายๆ method เนี่ยนะแต่ละ method เราตั้งชื่อให้มันสื่อความหมาย นะครับตามหน้าที่ที่ method นั้นทำอยู่นะครับ เพื่อทั้งนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อจุดประสงค์ให้คนอื่นเรียกใช้คนอื่นนี่คืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะครับเรียกใช้ให้สะดวก นะ และนอกจากนี้แล้วยังเรียกใช้ได้เรียกใช้แล้วใช้อีกได้ นะครับ ก็จะทำให้โปรแกรมเราเนี่ยนะครับลดความซ้ำซ้อนนะแล้วก็ลดความซับซ้อนลงด้วย นะครับ ในบทนี้เนี่ย เราจะนำเสนอ หลักการนะและองค์ประกอบนะครับในการเขียน method นะเพื่อที่ทำให้เรา รู้วิธีนะการแยกส่วนของคำสั่งนะครับที่เราคิดว่า มันมีบทบาทหน้าที่หนึ่งๆนะเราก็แยกออกมาทำตั้งชื่อให้สื่อความหมายเวลาเรียกใช้อ่านจากชื่อก็เข้าใจความหมายว่าทำอะไรนะครับโปรแกรมก็อ่านง่ายขึ้น และถ้าเป็นไปได้แยกออกมาแล้วเนี่ยเรียกใช้บ่อยๆนะครับก็จะคุ้มดีนะโปรแกรมก็จะสั้น นอกจากนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะ แสดงให้เห็นถึงขั้นตอนในการเรียกใช้ method นะครับซึ่งจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ กลไกภายในนะครับที่จัดเก็บตัวแปรที่ใช้ใน method นะเพราะว่าตัวแปรต่างๆที่ปรากฏแล้วก็ใช้งานอยู่ใน method ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมี การเกิดของตัวแปรนะครับแล้วก็การสูญหายไปของตัวแปรนะครับที่เป็นกลไกที่เราต้องเข้าใจมัน และแน่นอนครับเราแยก method เป็นส่วนๆเนี่ยนะครับเราก็มีการส่ง ข้อมูลไปให้ method ทำงานนะครับส่งป้อมข้อมูลไปให้โปรแกรมย่อยทำงานนะครับพอส่วนของโปรแกรมนั้นทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็อาจจะมีการคืนข้อมูลกลับมาให้เราใช้นะครับเราเนี่ยนะผู้เรียกนะก็ได้ใช้ประโยชน์ ตาม ข้อมูลที่เราส่งไปให้ นะครับ แน่นอนครับเราจะเขียนโปรแกรมนะหรือว่าจะเขียน method ให้ ทำงานได้ดีเนี่ยนะครับทำงานได้ถูกต้อง method ต่างๆก็จะต้องมีข้อกำหนด นะข้อกำหนดหนึ่งก็คือลักษณะของข้อมูลที่ได้รับมาที่เรียกว่าพารามิเตอร์เนี่ยนะครับนะข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยต้องมีค่าที่อยู่ในข้อกำหนดที่ตั้งกฎเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีทดสอบความถูกต้องนะและถ้าไม่ถูกจะทำอย่างไรนะครับ แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วย method ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า method แบบเรียกซ้ำ นะซึ่งจะเป็น method ที่ หลายคนถ้าศึกษาตอนแรกๆอาจจะรู้สึกงงๆนะครับแต่มันเป็นลักษณะของการเขียน method นะที่ มีพลังมากเลยนะทำให้เราเขียนโปรแกรมอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับที่อาจจะรู้สึกว่าซับซ้อนนะครับแต่กลับเขียนได้ในไม่กี่บรรทัดเท่านั้นเอง นะอันนี้เราจะได้เห็นตัวอย่างนะครับของการเขียน method แบบเรียกซ้ำนะซึ่ง จะทำให้เราเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ ตรงไปตรงมาเลยกับนิยามการวิธีการแก้ไขปัญหานะครับและโปรแกรมก็จะสั้นสวยทีเดียว แล้วก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับทุกๆบทที่ผ่านมานะครับการนำเสนอหลักการนะครับวิธีใช้หลักไวยากรณ์ของภาษาทั้งหลายเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยคำตัวอย่างนะเพื่อให้เรียนรู้ถึง แนวทางการประยุกต์ใช้ ลักษณะของการเขียนโปรแกรมแนวใหม่ที่เราได้เรียนในแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยนะครับจะนำไปใช้อย่างไรนะครับในการเขียนโปรแกรมที่ใช้งานได้จริง ก่อนที่เราจะลงลึกในรายละเอียดนะครับของการเขียน method นะครับหลักการทำงานในรายละเอียดของหลักไวยากรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องจุกจุกจิกจิกทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะขอเขียนสาธิตให้ดู ลุยไปเลยก่อนนะครับเกี่ยวกับการเขียน method การเรียกใช้อะไรทำนองนี้นะครับในภาพใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดต่อในภายหลังนะครับ ขอเริ่มด้วยการนำโปรแกรมนะครับคำนวณดัชนีมวลกายที่เราเขียนกันตั้งแต่บทที่2นะครับนานมาละ นะโปรแกรมนี้ก็เพียงแค่สร้างตัวอ่านนะครับแสดงข้อความคำว่าน้ำหนักนะและรอรับนะครับจำนวนจริงจากผู้ใช้เพื่อเก็บใส่ตัวแปร weight นะครับเป็นน้ำหนักทำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บใส่ตัวแปร height นะครับ แล้วก็คำนวณแล้วก็แสดงผล สิ่งที่เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับในการเขียนโปรแกรมนี้เนี่ยนะ ก็คือมันมีคำสั่งชุดคำสั่งซ้ำกันนะครับคือชุดนี้เห็นไหมฮะก็คือแสดงแล้วก็รอรับ นะครับนะ แสดงนะครับแล้วก็รอรับ นะแสดงข้อความอะไรบางอย่างบอกผู้ใช้นะครับแล้วก็รอรับจำนวนจริงมาเก็บไว้ในตัวแปร ความจริงเนี่ยสองบรรทัดนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ปรากฏซ้ำกันที่แค่ ที่โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวนะครับยังปรากฏอีกมากมายหลากหลายโปรแกรมที่เราได้เขียนกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม คำนวณรากของสมการกำลังสอง a กำลังสองบวก bx บวก c ใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยเราต้องรอรับถึง3ตัวแปรเลยนะรอรับสำหรับค่า a ทีหนึ่งค่า b ทีหนึ่งค่า c ทีหนึ่งจริงไหมครับโปรแกรมที่เรา คำนวณรากที่2ของ a นะครับโดยใช้ วิธีของชาวบาบิโลนนะครับอันนั้นเราก็ต้องรับ double อย่างเงี้ยมาตัวหนึ่ง และยังมีที่อื่นอีกนะฮะสารพัดโปรแกรมที่เราเขียนมานะครับที่มีการรับจำนวนเนี่ยก็ต้องเขียนในรูปแบบนี้ทั้งนั้นนะครับมีการแสดง แล้วก็รอรับนะทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ครับนะผมขอตัดตรงนี้ออกมานะครับตัดมาเลยนะฮะ โยกมาแล้วมาเขียนข้างนอกนะครับเขียนข้างนอกไว้นะเก็บไว้ก่อนนะครับนะเขียนเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับสมมติตรงนี้เขียนนะฮะแล้วผมก็ตั้งชื่อนะครับว่าเนี่ยผมอยากจะมี method ใหม่นะชื่อ read double นะครับนะ method นี้เนี่ยเขารับ scanner ตัวหนึ่งนะครับ นะแล้วก็รับ ข้อความข้อความหนึ่ง นะ เอาละเขียนคร่าวๆก่อนนะครับเขียนคร่าวๆก่อนนะครับเอาละนะสมมติผมมีตัวนี้นะครับหลังนี้ไปเนี่ยผมจะเขียนเลยได้ง่ายขึ้นเยอะเลย นะ weight นะครับตรงนี้ผมลบทิ้งเลยนะ เอาผมเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเก็บตรงนี้ไว้ก่อนเอาละผมลบทิ้ง นะแล้วผมบอกว่าผมไม่เรียกแล้ว read double นะเพราะ read double นี่ ผมต้อง sysout dot print ก่อนแล้วค่อยมา next double นะครับผมขอเขียน read double แทนนะผมไม่ใช้ next double นะครับแล้วก็ส่ง kb ไปนะแล้วก็ส่งข้อความที่อยากจะให้แสดงก่อนรับ นะครับส่งไปเรียบร้อยแล้วนะอันที่สองนะอันที่สองผมก๊อปใหม่ครั้งหนึ่งงวดนี้เพื่ออ่านเข้าไปในตัวแปร weight height นะครับ height นะครับแล้วผมส่งความสูงไปแทนส่งไอ้เจ้านี่ผมตัดมานะครับ เป็นอย่างนี้นะบอกให้แสดงคำว่าความสูงเซนติเมตรก่อนนะครับแล้วค่อยรอรับจาก แป้นพิมพ์นะรับเสร็จปั๊บขึ้นกลับมาปุ๊บก็เก็บไว้ใน height นะครับ พอถึงรายละเอียดของ readable นะผมก็บอกเนี่ยที่ผมรับ คีย์บอร์ดมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็รับข้อความมานะเก็บไว้ใน string นะผมก็แสดงข้อความนี้ก่อน msg นี่เป็นตัวแปรนะครับเป็นตัวแปรหนึ่งนะซึ่งข้อมูลเนี่ยมันจะส่งมาที่นี่นะครับครั้งแรกที่เรียกเนี่ยก็จะส่งน้ำหนักมาครั้งที่สองที่เรียกก็จะส่งความสูงมานะครับพอทำเสร็จปั๊บผม read นะงวดนี้เราไม่รู้เรา read อะไรนะครับเราก็ read ใส่ค่าค่าหนึ่งก็แล้วกัน นะฮะ value นะครับพอ read เสร็จปั๊บเนี่ยเราใช้คำสั่ง return return ก็คือคืนการทำงานกลับไปให้ผู้เรียกเรียกมาที่ไหนก็คืนกลับไปงวดนี้ นอกจากคืนการทำงานแล้วนะครับยังแถมข้อมูลกลับคืนไปด้วยนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับถ้าเรียกปั๊บปุ๊บคืนกลับมาก็เก็บใส่ height นะข้างบนเรียกปั๊บถ้าคืนกลับมาเมื่อไหร่ก็เก็บใส่ weight นะครับตรงนี้เราก็ เขียนหัว method นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหัวเนี่ยนะฮะเขียนให้มันครบๆก่อนนะครับ นะครับเรียบร้อย นะครับสั่งแปล นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สั่ง run ก็แสดงน้ำหนักนะครับ64กิโลความสูง173เซนได้ดัชนีมวลกาย ก็เหมือนปกติเลย นะครับ โปรแกรมไอ้เจ้าการเขียน method ตรงนี้นะครับ ที่แยกออกมาเนี่ยนะครับ อาจจะดูยุ่งยากนิดหน่อยนะแต่ผู้ใช้เนี่ยโอ้โหสะดวกขึ้นเยอะเลย นะครับ ใช้บรรทัดเดียวเอง นะใช้บรรทัดเดียวเองนะครับ ถ้าเราไปแก้โปรแกรมต่างๆที่ในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับโปรแกรมเราก็จะสั้นลงสั้นลงตลอดนะครับจาก2บรรทัดเหลือบรรทัดเดียวนะนอกจากเหลือบรรทัดเดียวเนี่ยยังอ่านแล้วง่ายดีด้วยนะครับ สื่อความหมายได้เลยนะครับ ว่าจะแสดงคำว่าน้ำหนักก่อนแล้วค่อยรอรับ แสดงคำว่าความสูงก่อนแล้วค่อยรอรับ นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะอ่านได้แต่ double อย่างเดียวนะฮะถ้าอยากจะอ่าน int เราก็เขียน method เพิ่มเป็นไรไปฮะก็เขียนอีกเขียนอีกอันนึง อย่างเงี้ยนะเขียนอีกอันนึงนะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น int นะ read นะครับ ตรงนี้ก็ next int นะอ่านเก็บมาในตัวแปร int นะแล้วก็คืน value กลับไปนะซึ่งจะต้องเป็นแบบ int ก็จบแล้วก็มี read int อีกแล้ว นอกนี้เราจะมี read string นะครับ ได้เลยไม่มีปัญหานะก็ได้อยากจะเติมอะไรก็เติม นะแล้วผู้ใช้ก็จะใช้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็มาลอง debug ดูนะครับ เพื่อเห็นขั้นตอนว่ามันทำงานทีละคำสั่งคำสั่งยังไงนะครับก็เริ่มมาที่คำสั่งนี้แล้วนะครับนะ เราก็กดปุ่มนี้ใช่ไหมครับนะ step over เนี่ยนะครับความจริงนะครับ ตรงนี้มันมี 2 ปุ่มนะ เพิ่นผมใช้แต่ปุ่มนี้มาตลอดเลยนะครับ step over นะเขามีข้างๆเขาเนี่ยมีคำว่า step into นะครับ step over หมายความว่าทำบรรทัดเนี้ยที่เหลืองๆเนี่ยนะครับทำให้เสร็จไปเลย นะครับแต่ step into เนี่ยนะครับบอกว่าเหลืองๆเนี่ยนะถ้ามีการไปเรียกใช้ method ไหนเนี่ยนะครับให้กระโดดไปทำที่ method นั้นก่อนนะคือเข้าไปข้างใน method นั้นนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องการจะเข้าไปนะฮะเรากด step over เพิ่มเสร็จแล้วลงมานี่ละตรงนี้ผมอยากจะลองให้เข้าไปดูนะครับ มันจะได้กระโดดลงมาข้างล่างนะครับstep into ลงมาแล้วเห็นไหมครับ นะลงมาปั๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งเลยว่าเราจะมีตัวแปร kb กับ msg เห็นไหมฮะ kb กับ msg msg ตอนนี้เก็บค่าน้ำหนัก เห็นไหมกิโล เห็นไหมครับ เราก็สั่ง แสดงนะครับ รับก็รอรับแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปอะไรเอ่ย64กิโลอ่ะ เห็นไหมก็พอ enter ปั๊บก็ลงมาข้างล่าง return นะครับ return เนี่ยเดี๋ยวก็จะตรงนี้ value เป็น64แล้วใช่ไหมครับเขาจะคืนฟึบกลับไปตรงนี้นะครับนะคืนกลับไปนะครับปึ๊บคืนกลับมาละ คือการทำงานกลับมาแล้วนะครับ นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาข้อมูลเก็บใส่ weight นะครับกดอีกทีนึงปึ๊บเก็บใส่ weight เรียบร้อยนะครับมีตัวแปร weight เห็นไหมมีค่า64นะครับทำทำนองนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวความสูงนะครับ step into ก็ลงแบงค์ไลเห็นไหมตอนนี้ MSG นี่ เนี่ยตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตัวแปรเหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็เก็บข้อความสูง นะครับ ปริ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ next double นะรอรับนะครับ อันนี้ก็สมมติใส่ 173นะก็ enter ปึ๊บลงมาข้างล่าง นะ return step into ปึ๊บขึ้นมาข้างบน นะครับเห็นไหมแล้วก็รอ นะกดอีกครั้งหนึ่ง ก็เพิ่มเสร็จเก็บใส่ height นะครับแล้วก็เริ่มคำนวณ นะครับเริ่มคำนวณไปตามปกติ นะตรงนี้จะใช้ step over step into อะไรก็ได้นะครับไม่เป็นไร คือ step into เนี่ยมันจะเข้าไปใน method ก็จริงเหมือน print line ตรงนี้มันก็มี method นะครับนะแต่ว่ามันไม่เข้าเพราะว่ามันเราไม่มีรหัสต้นฉบับอยู่ นะรหัสต้นฉบับต้องปรากฏอยู่ในคลาสที่เรากำลังสั่งทำงานอะไรพวกนี้อยู่นะครับ นะ อันนี้ไม่มีนะครับเราก็ไม่ไปนะมันก็ปริ้นให้เลยก็จบ แล้วลงมาบรรทัดนี้นะครับแล้วก็เสร็จ เห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่าเราเขียน method เนี่ยนะครับนะเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วเราเรียกใช้ที่บรรทัดไหนเวลาคืนกันทำงานก็คืนกลับมาที่บรรทัดนั้น ก็ง่ายนะครับวิธีการเขียน method นะเห็นอะไรซ้ำๆแยกออกมานะครับแล้วก็เรียก มาดูอีกสักโปรแกรมหนึ่งครับนะโปรแกรม นับ รหัสวรรณยุกต์นะครับที่เราเขียนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอก๊อปมาเลยก็แล้วกันนะครับนะ copy นะครับ paste มาเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ก็ลองสั่งทำงานก่อนนะครับ นะก็ได้ผลนะครับเหมือนที่เคยทำมานะครับ อันนี้เนี่ยโปรแกรมนี้นะถึงแม้ความจริงเราเคยปรับปรุงนะครับไปแล้วนะครับแต่เราจะเอารุ่นแรกสุดที่เราเขียนเนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดอยู่อย่างนึงเลยครับว่าเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็อะไรเอ่ย while loop นะครับดูนะลงต่อมานะก็ k เท่ากับ -1 แล้วก็ while loop ใหม่เห็นไหมนะ k เท่ากับ -1 แล้วก็ while loop ใหม่อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับแล้ว k เท่ากับ -1 แล้วก็ while loop กัน นะที่ต่างกันก็คือ มันเพิ่มคนละตัวแปร นะครับเราเห็นอย่างนึงมันเพิ่มคนละตัวแปรนะครับ เวลาค้นเนี่ยนะครับอันนี้ค้นไม้ตรีอันนี้ค้นไม้จัตวาอันนี้ค้นไม้โทนะค้นคนละตัว นะครับแต่มีหลายๆอย่างที่เหมือนกันนะโดยเฉพาะคำสั่งเหมือนกันเปียบเลย นะครับทำไมเราไม่แยกออกมานะครับนะทำไมผมเราไม่เขียนอย่างนี้ล่ะครับ เขียนเป็นอย่างนี้นะฮะ c1 นะครับบวกเท่ากับนะครับCount นะ tone นะครับแล้วก็บอกว่า line นะ count t1 อย่างนี้นะครับนะอันนี้ก็จะแทนชุดนี้ทั้งชุดเลย นะก็คือช่วยไปนับหน่อยสินะว่า line 1เนี่ยมีไม้เอกกี่ตัวคืนกลับมานะครับก็บวกทับเข้าไปใน C1 เลยนะก็อ่านความหมายอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทำนองเดียวกันครับเราคงจะเขียนอย่างนี้ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ นับ นะนับไม้โทแล้วก็เพิ่มไปใน C2 นะครับนับไม้ตรีแล้วก็เพิ่มไปใน C3 นะแล้วก็นับไม้จัตวานะครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปใน C4 นะอย่างนี้จบ นะครับตรงนี้เราก็ ลบแหลก นะเพราะเราไม่ต้องมีแล้วนะครับ เราไม่ต้องมี แล้วชุดสุดท้ายเก็บไว้หน่อยหนึ่งนะครับโยกลงมาเนี่ยเขียนเป็น method นะ method ชื่ออะไรเอ่ยนะครับก็ count tone นะครับ method นี้รับอะไรเอ่ยนะครับก็รับ string นะที่ชื่อว่า line นะครับจะเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับนะ string ชื่อ s นะครับแล้วก็อีก string หนึ่งนะครับชื่อ p นะครับนะก็คือจะนับนะครับว่า s เนี่ยมี p ปรากฏอยู่กี่ตัว นะครับนะถ้านับเจอปั๊บจะคืน int กลับไป นะซึ่งมีลักษณะรายละเอียดอย่างอื่นนะครับก็ต้องเขียนให้ครบๆไป นะครับเรียบร้อย นะ แล้วก็ indent ให้จัดย่อหน้าให้สวยๆนะครับ โอเคค่า k เป็นตัวแปรภายในนี้ นะจากนั้นเราค้นนะครับ t ค้น p นะค้น p ที่ปรากฏอยู่ใน s เห็นไหมครับนะแล้วเราก็มีตัวนับเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ c เริ่มที่0นะแล้วก็นับไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ นะฮะ มี k เป็นตัวบอกตำแหน่งนะครับนะแล้วเราก็ ค้น s นะครับว่ามี p ปรากฏที่ไหนเริ่มค้นตั้งแต่ k บวก1ตำแหน่ง k บวก1นะครับ เรียบร้อย นะถ้าเกิด k น้อยกว่า0คือหาไม่เจอก็เบรกออกมาเลย นะครับถ้ามากกว่า0นะก็ค้นต่อแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็โค้ดลักษณะเดิมทำเสร็จปั๊บก็ return ค่าที่เรานับได้ นะค่าที่เรานับ p ได้ที่ปรากฏอยู่ใน s นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเรียกครั้งแรกเขาก็จะเอา line ส่งมาที่ s เอา t 1ส่งมาที่ p นะแล้วก็เริ่มนับไม้เอกรอบที่2นับไม้โทนะครับลองสั่งทำงานดูครับ กด F5 นะครับ ก็ได้ผลเหมือนกัน นะฮะ ได้ผลเหมือนกันเลยก็เพราะว่ามันทำงาน ในทำนองเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่างวดนี้เราแยกออกเป็น method นะฮะโปรแกรมหลักเราก็จะสั้นมากเลยเห็นไหม เราก็จะอ่านได้เลยนะครับว่า1อ่านมาถ้าถัดไปมานะครับ trim ทิ้งนะครับทดสอบว่าเขาเป็นคอมเมนต์หรือเปล่าถ้าไม่เป็น นับไม้เอกนับไม้โทนับไม้ตรีนับไม้จัตวาแล้วกลับไปใหม่ เห็นไหมครับ โปรแกรมหลักที่เราเรียกใช้บริการย่อยๆเนี่ยนะครับนะก็จะอ่านสื่อความหมายมากขึ้นนะครับแล้วก็สั้นนะแลดูเนี่ย อ่านแล้วเข้าใจมากกว่านะครับแล้วก็แยกบทบาทของหน้าที่ในการนับนะครับออกไปเป็นอีก method ย่อย นะครับภายในเราก็ทำงานตามที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่นะอย่างมากเราก็เขียนคอมเมนต์ไว้นะครับเนี่ยว่า method โทษทีครับ นะ method นี้นะฮะ คืนนะผลการนับ นะครับ ข้อมูล ใน S ว่า มี P นะครับปรากฏ อยู่ นะกี่ครั้ง นะก็เขียนคร่าวๆไปนะครับผู้ใช้ก็เข้าใจความหมายนะครับแล้วก็เรียกใช้เป็นประโยชน์ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เรานำเสนอคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับลักษณะของการแยกนะฮะชุดคำสั่งนะครับที่เราใช้ซ้ำๆนะแยกออกไปข้างนอกนะครับตั้งชื่อให้สื่อความหมายนะครับอย่างเช่นในกรณีตั้งชื่อว่า count tone นะครับก็นับ วรรณยุกต์นะครับนะหรือความจริงมันก็ไม่จำเป็นต้อง count tone ด้วยนะครับมันก็เป็นนับเรื่องทั่วๆไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาใช้นะครับโปรแกรมเราเขียนสั้นลงนะครับอ่านแล้วเข้าใจมากขึ้นนะฮะถ้ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับสมมติผมจะปรับปรุงให้ลักษณะการนับเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็มาปรับที่นี่ที่เดียวก็จะมีผลกระทบต่อทั้ง4บรรทัดนี้หมด นะครับ เอาละครับพอเราได้เข้าใจแนวคิดนะครับในการเขียน method นะครับเราก็จะมาเริ่ม ลงรายละเอียดนะครับของการเขียน method กันอย่างจริงๆจังๆครับ